บ้านผมอยู่ฉะเชิงเทราแปดริ้วเมืองเก่าเคยไปไหมพี่ รถเมล์วิ่งผ่านลายสาย อีกรถไฟสามล้อก็มี มีองค์หลวงพ่อโสธร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉันนางสาวประกายทิดีดวงพันธ์เป็นสมาชิกกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
ทอเสือกก บ้านนางามนะคะทอเสือกกเนี่ยนะคะดั้งเดิม
ค่ะ ขอฝากด้วยค่ะ
เป็น สมาชิกมาจากภาคอีสาน มีความรู้ขั้นพื้นฐานโดยที่แบบเป็นเสื่อธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะคือทอแบบธรรมดา
พอทอเลยธรรมดา
โดยที่แบบไม่รู้การแปรรูปหรือว่าพัฒนาการมีเจ้าหน้าที่ เข้ามาให้ความรู้ แล้วก็ พัฒนาพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งจะมาเป็นตัวใหม่ คือเอาไว้ใส่แก้วเยติค่ะเวลาถือสะดวกเก็บความเย็นได้ ทันสมัยแล้วพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก่อนสินค้าจะใช้ เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็
แลกเกอร์ค่ะทาเคลือบ น้ำแล้วก็เพิ่มความเงาแต่มันจะมีผลเสียทางสุขภาพแต่ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ คือนาโน จะเป็นอ่าเคมีเป็นสเปรย์พ่นจะไม่ทำให้เสียสุขภาพแล้วก็กันความชื้นดีสินค้าจะไม่เสียหายค่ะแล้วก็สีสันก็คงทนสวยงามเหมือนเดิมค่ะ
นะครับจากรูปแบบเดิมที่น้องๆ present ไปแล้วก็คือว่าเราจะทำรูปแบบการทอเสื่อปกติใช่ไหมครับ
ช่วยหนูหน่อย
จากเสื่อเนี่ยเราก็เอาไปย้อมสีพอไปย้อมสีเสร็จปุ๊บเราก็มาทำทอเป็นรูปแบบธรรมดาแน่นอนว่าทอเป็นผืนใหญ่ๆแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไงต่อยอดไม่ได้จากการที่เข้าสู่ร้านภูฟ้าใช่ไหมครับก็เป็นพัฒนารูปแบบ ใช้งานทั่วไปใช่ไหมครับพอใช้งานทั่วไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
เราไม่เดินเหรอ
เรื่องคือเราก็เอามาใส่เป็นของตกแต่งนะครับพอของตกแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขยับมาเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้น จุดประสงค์หลักและจุดเด่นใหญ่ของที่นี่คือว่าหนึ่งคือพยายามออกแบบจุดรับน้ำหนักให้สามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นนะครับในการใช้งานแล้วก็ไม่เจ็บมือนะครับจากนั้นเนี่ยเวลาในการทำรูปแบบเสื่อต่างๆเนี่ยแน่นอนเสื่อเป็นผืนใหญ่แบบนี้ปุ๊บใช่ไหมครับเราเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเราก็พยายามไม่ให้ทิ้งเศษพอไม่ให้ทิ้งเศษอยู่เนี่ยเศษเล็กแล้วก็มาทำเป็นชิ้นแต่ลักษณะของก้นนะครับอ่าอย่างนี้เป็นตัวห้อยห้อยกระเป๋านะครับพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
เราก็ มีชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับก็อาจเป็นชิ้นใหญ่หน่อยก็อาจจะมาทำลักษณะของหนึ่งคือชิ้นหน้านะครับสองคือชิ้นหลังนะครับสามคือชิ้นก้นนะครับทีนี้ เรื่องของเรื่องคือในพื้นที่มีเรื่องของคำว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาทำพวกรองเท้ารองเท้าจะมีเศษหนังพอเศษหนังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไงไปต่อก็คือเอามาต่อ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 ซึ่งทุกอย่างเราก็สั่งว่าตัวปั๊มตัวต่ออะไรก็ตามแต่สั่งออนไลน์ก็ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อก็ฝึกเรื่องของหนึ่งคือการเย็บจักรซึ่งแม่ๆนะครับในชุมชนสามารถเย็บจักรแล้วก็เย็บมือได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเวลาที่เราซื้อของเราเจอเรื่องของเคสที่ว่า คนซื้อจะมีลักษณะของอยากจะได้ของที่แบบพรีเมียมขึ้นมาอีกหน่อยหนึงเพราะประเด็นคืออันเนี้ยจะดูเป็นชาวบ้านทำแต่ประเด็นคือถ้าเกิดเราได้รับการออกแบบที่ดีขึ้นปุ๊บมันจะกลายว่าเฮ้ยนอกจากแก้วเนี่ยเราสามารถที่จะหนึ่งคือตัดสั้นคือเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เนื่องจากเราไม่เป็นนักทดลองโดยการที่ว่ายังแบบไม่ไม่ตัดเศษคือเศษเหลือเท่าไหร่เช่นเศษเหลือเท่านี้ก็อาจจะกลายเป็นแก้วใส่อ่าเล็กกลางใหญ่ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งเย็นนะครับจากนั้นเนี่ยก็เรียกว่า
ค่ะ
เพิ่มเรื่องของคำว่าการรับน้ำหนัก อันนี้เราสามารถใส่ได้ถึงตั้งแต่ขวดสุราแช่หรือขวดไวน์นะครับด้วยความที่ว่าเราเอาพวกวัสดุพื้นบ้านมานั่งใช้นะครับพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
วาย ค่ะ
เราก็แบบตกแต่งให้มันดูเพิ่มมูลค่าหรูหรานะครับ
การทอก็ จะยากอยู่ค่ะ เพราะว่าต้องเรียงลำดับ ค่ะ
อ่า
เรียงลำดับท่อ
จากตัดต้นก่อนค่ะ
ค่ะ
ตัดต้น
ตัด
ตัดมา
มา
การตัด
ค่ะ
ตัดต้นกกเปียกๆก็มา
มาเส้นมาตาก
ผ่าตากแดดค่ะตากแดดให้แห้งก็สองสามแดดก็
มาซอยเป็นเส้นค่ะ ไม่อ่ะ
มา ก็มาทอเป็นผืน แล้วก็เอามาแปรรูปเป็นหมวกเป็นกระเป๋าเป็นรองเท้าส่งร้านผู้ฟ้าอยู่ค่ะ
มีองค์หลวงพ่อโสธรนามกระชอนคนรู้จักดี มีแม่น้ำบางปะกง มีแม่น้ำบางปะกงไหลขึ้นไหลลงชั่วนาตาปี